กลับเข้ามาครับเสแมวครับ
ครับ
พอบอกว่าพื้นที่นี้
ครับ
เขมร <laughs> มันก็ต้องรักษาเอาไว้
ครับ ใช่ครับ
ฟอร์มไปฟอร์มมาแต่สุดท้ายก็พื้นที่ทำมาหากิน
นั่นแหละครับ ใช่ครับ
แต่ทำไมหวยมาออกที่ผู้ว่าสระแก้วกับแม่ทัพภาคหนึ่งของประเทศไทยล่ะ
ก็ตรงเนี้ยคือพี่น้องประชาชนก็อึดอัดไงลูกน้องประชาชนใจร้อน คือเห็นถ้าภาคสองเนี่ยคือยึดพื้นที่ไปสิบเอ็ดพื้นที่ ถือว่าเป็นพื้นที่อิทธิพลฝ่ายเราละ ก็มองเฮ้ยอันเนี้ยพื้นที่เทียบเคียงกับทัพภาคสองน้อยกว่า และจริงๆเนี่ยเคลียร์พื้นที่ง่ายกว่าด้วยนะ ทำไมไม่รีบจัดการล่ะ
อืม
เท่านั้นเอง คือจังหวะจากคนในการจัดให้เป็นเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหมือนพื้นที่ทัพภาคสองเนี่ยคล้ายๆมันยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด เอาละมันจัดการชุมชนหลักได้ แต่ประชาชนอยากให้ว่าเฮ้ยลามไปเลย เพราะว่าเจ้าของพื้นที่เดิมที่ประชาชนมีเอกสิทธิ์เนี่ยเขาต้องการ ไปได้พื้นที่เขาเต็มพื้นที่ตามเดิมเลยไง นั่นแหละครับ
จะบอกว่าแม่ทัพเอาเอาแยกแยกคนก่อนนะท่านแม่ทัพภาคหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านก็มาจังหวะโป๊ะเชะตรงที่ประชาชนที่ที่ที่อึดอัดใจมานาน
ใช่ครับ มันเกิดการเปรียบเทียบไง
อ่าไอ้เขมรมันยึดเรามานานเออ
คือปัญหามันเกิดการเปรียบเทียบระหว่างสองพื้นที่
เออเออ
ทัพภาคสองกับทัพภาคหนึ่ง
ฮะ
เนี่ยมันเลยทำให้เกิดการประชาชนหงุดหงิดแม่ทัพภาคหนึ่งก็เลยถูกตำหนิใช่ครับ
อ่า ทีนี้ไอ้พื้นที่สามเหลี่ยมที่ว่าเนี่ยนะไอ้ตรงที่มันสักสองร้อย
ครับ ครับ
สามร้อยหลังคาเรือนเนี่ยนะ
ใช่ครับ อ่า
เอาจริงๆนะเสแมวถ้าท่านแม่ทัพภาคหนึ่งเอาบูลโดเซอร์เกรดเอานู่นเอานี่เกรดไล่มันกลับไปเลยยากไหม
ครับ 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 จะว่ายากก็ไม่ยากเพราะเสเบิร์ดก็ส่งสัญญาณไปแล้ว ว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยคุณก็รู้นะไอ้ตรงเนี้ยเคยมีการพูดคุยกันมานะ ตั้งแต่ปีสี่เก้าต่างๆรับปากกันว่าจะต้องเริ่มเคลียร์พอปีห้าเจ็ดเราเริ่มจะขยับแต่ตอนนั้นคุณก็จะมาบอกว่าเอ้ยยังไงคุยเรื่องเขตแดนก่อน
อืม อืม
คุยเรื่องเขตแดนก่อนแล้วจะค่อยว่ากัน
อืมอืม อืม
แต่ตอนหลังเนี่ยตั้งแต่นั้นมามันก็เลยพัฒนาการมันไม่ได้มีขึ้นมาแต่จังหวะเนี้ยมันมีโอกาสและการเคลียร์ก็ไม่ได้ยุ่งยากอ่ะเพราะจริงๆเนี่ยเราจำกัดการ ที่เขาจะเคลื่อนที่เข้าไปแล้วไง
อืม
เราถึงการลวดหาไว้แล้วนะจริงๆเนี่ยเราได้เปรียบอยู่แล้วถ้าเราแบบถ้ามันเกิดมีเหตุการณ์ปะทะหรือสู้รบกันอีกทีนะอันนี้จะถูกเคลียร์อย่างรวดเร็วเลย
แต่พื้นที่สามเหลี่ยมนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าโทษนะพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือเส้นสีแดงแล้วก็เส้นสีขาวแล้วก็อันนี้
ใช่ครับ นั่นแหละ ถูกต้อง ครับ
ไม่ได้หมายความว่าต่อให้เราเคลียร์ได้เราจะพอใจตรงนี้ก็ไม่ใช่อีกนะเขตแดนเราต้องล้ำจากเส้นสีแดงเข้าไปอีก
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่เราต้องล้ำสีแดงมาถูกต้องใช่ครับเออ
อ่า แต่ถ้าเคลียร์เคลียร์ง่าย
ใช่ถ้าเคลียร์เคลียร์ง่ายเพราะมันเป็นเป็นพื้นราบไงที่พี่บอก ภูมิประเทศเนี่ย มันสามารถใช้อุปกรณ์เครื่องมือง่าย
ฮะ
ต่อการไปเคลียร์
อ่า
อ่าแล้วก็ระวังป้องกันแนวได้ง่ายสร้างเครื่องกีดขวางที่ไม่ให้เขาบุกเข้ามาระหว่างเคลียร์ได้ง่ายใช่
ครับทีนี้เอาเอายุติธรรมจริงๆเลยคือพอผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเมื่อสักครู่นี้แม่ทัพไปแล้วพอผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วคือวันแรกเนี่ย
ครับ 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 ครับ
กับวันที่สองเนี่ยคนละความหมายเนี่ยแล้วตอนนี้แกโดนแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยจะจะเกิดอะไรไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้เนี่ยเสียการทรงตัวหนักเลยเพราะว่าไม่ได้เพิ่งมาเป็นไง เป็นมายาวแล้วมาต่ออีกปีเนี่ยเท่ากับเหมือนเป็นมาสี่ปีอะเท่ากับแสดงว่าต้องรู้รอบรู้ปัญหาแท้จริงฉะนั้นการสื่อผิดพลาดเนี่ยมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะ
คือวันที่ครม.ต่ออายุนะเอางี้ก่อนนะวันที่ครม.ต่ออายุเนี่ย
เออนั่นแหละครับอืม ใช่ครับ
ท่านผู้ว่าต้องรู้แล้ว
ใช่
ว่าท่านถูกเชิดขึ้นไปเบียดกับแม่ทัพภาคสองเขาบอกว่าอยากต่ออายุแม่ทัพไม่ได้ต่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
แต่ท่านเนี่ยไม่มีใครขอให้ต่อแต่ครม.ดันต่อเขาก็คิดว่าท่านเก่ง
ครับ ครับ ครับ
พอท่านพลาดท่านก็เสร็จสิ
ครับ ใช่ครับ คือเขาก็ต่อตามระบบของราชการเนี่ยหมายว่าถ้าเราดำรงตำแหน่งนั้นมาสี่ปีข้าราชการพลเรือนนะ จากนั้นเราต้องย้ายเปลี่ยน สถานที่ละ
วงรอบมันเป็นวงรอบอืม
อ่าเปลี่ยนแต่ถ้าจะไม่เปลี่ยนเนี่ยสามารถต่อวีซ่าได้อีกครั้งละหนึ่งปีแต่ไม่เกินหกปี
อ่าเข้าใจ
อ่า
ทีนี้คนก็เลยนึกว่าอุ้ย
ตอนนี้ก็เหมือนเป็นมาแล้วเฮ้ย
เก่งแน่นอน
แล้วต่อมาอีกปีแสดงว่าเก่งแน่นอนต้องรอบรู้พื้นที่ปัญหาพร้อมเผชิญสถานการณ์ที่หมายว่าทำงานเนี่ย
เออ ฮะ
ราบรื่นร่วมกับกองทัพมาพูดได้ง่าย
ฮะ
เออนั่นแหละคือความคาดหวังเป็นอย่างนั้นไงเฮ้ยแสดงว่าต้องรอบรู้ฉะนั้นการแก้สถานการณ์เนี่ยมันต้องรวดเร็วฉับพลัน แล้วก็ตอบสนองสถานการณ์ได้แต่ปรากฏว่าพอมาให้สัมภาษณ์มันเลยไปตรงกันข้ามกับที่พี่น้องประชาชนคาดหวังใช่ครับ
ทีนี้ วิธีการเออไม่ใช่ขั้นตอนของการแก้ปัญหาต่อไปเสแมวก็เคยเป็นข้าราชการ
ครับ ครับ
ผู้ว่า
ครับ
ปีหน้าเกษียณเพราะที่ต่ออายุไปเจอคดี
ครับ ครับ
<laughs> ติดติดตัวแล้วจะ แต่แม่ทัพภาคหนึ่งยังไม่เกษียณนะอีกหลายปีนะถ้าคุณวีระเข้าไปร้องแล้วมีการดำเนินคดีขึ้นนี่
อาณาปีเจ็ดหนึ่ง ใช่ครับ ครับ
ขยับก็ยากไหมจะขยับจะทำอะไรต้องโดนจับตามองไหม
คือจะขยับก็ไม่ยากอ่ะแต่คล้ายๆว่ามันเลยเหมือนต้องระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา มันจะมีอะไรก็เรียกมันมีข้อกังวล พอจะทำงานเนี่ยมันมีข้อกังวลก็เรียก
คือทางยุทธวิธีเสแมวมันไม่ใช่เดินหน้าฆ่ามันอย่างเดียวใช่ไหมมันต้องยืดหยุ่นมันต้อง
ใช่ครับ เออไม่ได้ไม่ได้ใช่ใช่ต้องยืดหยุ่นต้องปรับทีมกลยุทธ์เนี่ยสำคัญมากนะ
แต่ละ เออ
ที่พี่บอกอะการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยซึ่งจริงตำรวจเราเนี่ยเชี่ยวชาญอยู่แล้วรับรองได้ทางการข่าวสังเกตการมันจะรู้ว่าหัวโจกอะไอตัวเคลื่อนเนี่ยเพราะการจับหัวโจกได้ไม่กี่คนอะรับรองได้ไอ้ม็อบจัดตั้งเนี่ยนะหัวโจกโดนล็อกเมื่อไหร่เนี่ยมันไปต่อไม่เป็นเพราะมันเป็นม็อบจัดตั้งเออฉะนั้นตรงเนี้ยเชื่อว่าในแง่งานการข่าวในพื้นที่และจริงๆเนี่ยมันพอจะรู้ว่าหัวโจกจริงๆเนี่ยมันมักจะเป็นไอ้ทหารบ้านทหารไอ้กองกำลังประจำถิ่นนั่นแหละ
ฮะ อ่าอ่า อืม
ถอดเสื้อเป็นชาวบ้านแล้วก็ปนกับชาวบ้านมา จัดการตรงนั้นละไม่กี่คนหรอกรับรองที่เยอะๆๆน่ะ เงียบเลย
เพราะฉะนั้นอ่าสมมุตินะคุณวีระแกก็แกก็มีมีเขาเรียกอะไรมีมีภาวะของแกแกโดนจับตรงนี้แกก็แค้น
ครับ ใช่ใช่ ถูกต้องแกเนี่ยที่แกหงุดหงิดนะแล้วตอนนี้ที่แกมาดูสถานการณ์ตรงเนี้ย แกถูกจับในพื้นที่ที่ลึกเข้ามากว่าด้วยซ้ำนะ แกถึงยิ่งหงุดหงิดไง
แกบอกว่า
เออมันถึงยิ่งหงุดหงิดไง
แม่งเออโทษโทษไม่ใช่แกบอกเขาพูดกันเขาบอกเอ้ยทุกวันเนี้ยทุกคนน่ะ
มัน เออ เออ
บอกตรงนี้เป็นพื้นที่ของไทยเอาแล้วทำไมตอนผมจับผมอยู่ข้างหลังก็
เออ ตอนผมเนี่ยผมอยู่ข้างในเนี่ยผมยังโดนเลยเออนั่นแหละไม่งั้นตอนนี้พวกเราทุกคนก็ไปลุกลานเขาสิ
เออ ไอ้ที่ยืนกันทุกคนน่ะต้องโดนจับหมดเนี่ยเนี่ยต้องโดนจับหมดเลย
เออ ถูกว่าโดนโดนกัมพูชากลับจับหมดสิเออนั่นแหละคุณวีระก็ถึงหงุดหงิดไง
เออ แล้วมันจะเคลียร์ยังไงเสแมวตรงเนี้ยมัน
อืม อ่ะแต่ตอนนี้ข้อเท็จจริงมันรู้ว่าเป็นของเราแล้ว
อืม
เราต้องปรับกลยุทธ์อย่าไปใช้ปฏิบัติการทางทหารนะไม่งั้นไปเข้าทางเลยไม่งั้นเท่ากับเราเองก็ไปขัด จี วี ซีกัมพูชาก็จะรีบเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่า
ทหารเราเนี่ยปฏิบัติการมีการเคลื่อนย้ายกำลังปฏิบัติกำลังเคลื่อนย้ายกำลังอ่าปฏิบัติการทางทหารเราบอกไม่ใช่ ที่ปฏิบัติอยู่นะไอ้นี่ลุกลานและลุกลานเนี่ยเราสบายมากกันที่พี่บอกไงเพราะองค์การระหว่างประเทศยืนยันได้เลยว่าไอ้พื้นที่เนี่ยที่เคยมาทำงานในอดีตเมื่อกี่สิบปีมาแล้วเนี่ย
ฮะ
ใช่เป็นของประเทศไทยเพราะว่าได้มาช่วยเหลือผู้อพยพอยู่ก็เท่านั้นล่ะเราก็ใช้มาตรการนี้เปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่นะครับและตชดที่มีอยู่เนี่ยไม่พอก็เสริมกำลังได้ จากตรงไอ้พื้นที่นี้ไม่พอก็เอามาจากจันทบุรีมาเสริมกำลังได้อีกอีกกองกับหนึ่ง
อืม อืม
สบายๆใช่ครับ
แต่ทีเนี้ยหลังจากที่พอเรากั้นลวดหนามแล้วก็มีการเมื่อวานนี้ท่านเส
ครับ ครับ เบิร์ด
เสเบิร์ตไปกับท่านเสนาธิการของกองบัญชาการกองทัพ
ทัพไทยใช่ครับใช่ครับ
อ่าใช่ไหม ปรากฏว่าเขาบอกว่าไปเจอ
ครับ
บังเกอร์มีฐานปืนกงปืนกลเลยเหรอ
ครับ ครับใช่ครับ
มันอยู่ตรงบริเวณไหนครับอยู่ในผืนแผ่นดินไทยอยู่
ก็ตรงนี้แหละใช่เพราะจริงๆเนี่ยเพราะว่ามันก็แบบตอนที่มันลุกมาเลยไงและของเขาเนี่ยทหารบ้านเนี่ยเวลาเขาวางอาวุธอาวุธเนี่ยมันจะผสมผสานอยู่ใน หมู่บ้านกับประชาชนนะเพื่ออะไรป่ะเพื่อถ้าเรายิงไปเนี่ย เฮ้ยเท่ากับไปทำลายเป้าหมาย พลเรือนจริงป่ะแต่จริงๆเนี่ยไอ้เป้าหมายพลเรือนมันตัวดีของกัมพูชาเนี่ยมันก็จะ วางอาวุธยิงไว้
คือเท่ากับว่าสี่สิบปีเนี่ยนะ
อ่า
เราช่วยมัน
ครับ
มันก็นึกว่าเป็นที่ของมันไป
อันนั้นแหละครับเออ
อะไรไม่ว่า
อ่า
วางแผนมาก่อมามามาแต่อ้อนแต่ออกด้วยมีการวางบังเกอร์มีการตั้งฐานปืนกล
ใช่ครับ ถูกต้องใช่ครับ
คือยึดเป็นของตัวเองเลย
อ่า ใช่เพราะพวกนี้เขาจะผสมผสานเข้าไปอยู่ในกับหมู่บ้านประชาชนเพราะเขาใช้กำลังที่พี่บอกทหารบ้านทหารประจำถิ่นแล้วการวางอาวุธยิงพวกเขาเนี่ยจะผสมผสานอย่างนั้นเพื่อป้องกันที่เวลาเราไปโจมตีปั๊บเนี่ยเฮ้ย เท่ากับเราไปโจมตีเป้าหมายพลเรือนเฮ้ยเขาไม่ธรรมดานะ แสดงว่าเขามีกลยุทธ์อยู่เหมือนกันใช่ครับ
โอ้อย่างนั้นเดี๋ยวคนไทยอาจจะต้องเรียกร้องพันเอกประจักษ์สว่างจิตอีกว่าครับ
ก็อันนั้นละ
นักรบตาพญาอีกไหม
คือตอนนั้นอะที่เราเนี่ยความเอื้ออาทรเนี่ยปั๊บเอาที่ไหนได้กลับมาปล้นชาวบ้านเรากลับเข้ามาตี ฐานทหารเราด้วยนะ
ห้า
นั่นแหละท่านผู้การประจักษ์เราบอกอ้าวแต่อย่างนี้มันก็ต้องสั่งสอนกันหน่อย
ห้าสิบสองห้าสิบสองเลยอ่า
นั่นแหละวีรบุรุษตาพยานยุทธการโนนหมากมุ่นเข้าแม่งไปเลย
เออ ไม่เอาอย่างนี้นะเสแมว
<laughs> ครับ
คุณผู้ชมผมผมผมชักจะเริ่มวาดภาพแล้วด้วยด้วยนิสัยหรือด้วยด้วยอากัปกิริยาสันดานก็ได้อะ
ครับ ใช่ครับเออ
ของเขมร
ครับ
ต่อให้เคลียร์เสร็จ
ครับ
ต่อให้คุยเสร็จ
ครับ
เราขยับเข้าไปแต่แน่นอนมันไม่ใช่ทุกตารางนิ้วเราจะล้อมได้
ครับ ทุกตารางนิ้วถูกต้อง
เกิดมันรั่วเข้ามาทางนู้นรั่วเข้ามาทางนี้มันมาปล้นเราอีกอ่ะ
อันนั้นล่ะ คือมันเผลอไม่ได้ตรงเนี้ยมันมีความจำเป็นไงที่เราบอกถึงต้องมีการลาดตระเวนต้องมีเครื่องมือตรวจจับปัจจุบันเนี้ยการช่วยการลาดตระเวนดีขึ้นเยอะเรามีโดรนตรวจการได้
ฮะ
นะมีกล้อง ซี ซี ที วี มีการตรวจจับได้ฉะนั้นตรงเนี้ยอยู่ในวิสัยแต่ขณะเดียวกันยังต้องมีหน่วยลาดตระเวนของกองทัพก็มีถนนสีเพนติ้งเป็นถนนยุทธศาสตร์ใช้ปฏิบัติการได้อยู่แล้วเราใช้การเคลื่อนที่เร็วได้
เพราะฉะนั้นอีกหน่อย
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอชาวบ้านเราเริ่ม สมมติขยายแนวชาวบ้านไปอยู่เนี่ยชาวบ้านจะเป็นคน เป็นสิ่งบอกส่งสัญญาณให้เราได้
ใช่ใช่ใช่เพราะพอเรายึดพื้นที่คืนใช่ไหม
ใช่ ใช่เพราะชาวบ้านจะต้องไปอยู่
พี่น้องประชาชนก็ได้พื้นที่กลับ
เขาจะมากินเขาจะรู้เอ้ยไอ้พวกนั้นจะมารังแกอีกแล้วยึดอีกแล้วอ่านั่นแหละ
อ่า อ่า หลังจากนี้เขาจะเขาจะยิ่งดูเลยว่า
ใช่เราจะมีการตรวจการด้วยคนคือชาวบ้านนั่นแหละชาวบ้านก็จะเป็นสายให้เราด้วยใช่ครับ
ไอ้ผมเป๋หน้าปราสาทเข้ามาทำไมอะไรอย่างนี้อ๋ออ่าอ่าแต่ทีเนี้ย
เออนั่นเออนั่นแหละใช่ได้เลย
ด้วยความหวาดระแวงอยู่ดี
ครับ
การประชุมวันนี้มีอยู่ตอนนี้
ครับ มีอยู่เนี่ยทัพภาคสองนี่แหละ
เสแมวได้แว่วๆออกมาหรือยังว่าในห้องประชุมเขาว่าไงบ้าง
ก็ยังไม่รู้ล่ะเพราะว่าเงื่อนไขทัพภาคสองก็เหมือนทัพภาคหนึ่งนั่นแหละ เรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิด
อืม
เนี่ยแต่ตรงนี้ไงไอ้ตรงเนี้ยมันจะลงตัวยากเพราะมันทุ่นระเบิดมันมีจริงๆแล้วมีเยอะด้วย
เออ
จริงไหมเออเนี่ยต้องรอฟังอยู่แต่วันนี้ยังไม่ได้ข่าวสารใช่ครับ
ฮะ แต่ทีเนี้ยมันจะต้องมีเนื้อหาใจความใหญ่ๆในที่ประชุมแต่เรารู้อยู่แล้วไอ้เรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิดอะไม่เก็บอยู่แล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
การประชุมในระดับ เจ บี ซี อาร์ บี ซี พวกเนี้ยเขาเคยเอาคำว่า
ครับ
เอ็ม โอ ยู เข้าไปคุยด้วยไหมเสม
คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันเป็นกรอบทำให้เกิดไอ้ทั้ง จี บี ซี ทั้ง อาร์ บี ซี นะแต่ตอนนี้ อาร์ บี ซี เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าเป็นส่วนภูมิภาคเป็นเขาบอกอยู่หน้าแนวอ่ะ ถ้าไอ้ อาร์ บี ซี ตรงเนี้ยของเราไอ้สามพื้นที่เนี่ยนะมันเกิดไม่ตกผลึกคุยกันไม่รู้เรื่องนะไอ้ จี บี ซี ที่บอกว่าจะไปประชุมอีกครั้งเนี่ยนะยากที่จะเกิด
คือ เอ็ม โอ ยู เป็นแม่
อ่าแต่ส่วนใหญ่ เอ็ม โอ ยู เนี่ยเป็นแม่คุมทั้งหมดแต่
อืมอืม
เอ็ม โอ ยู จะมีน้ำหนักไปใช้พูดคุยตอนเรื่องเขตแดนร่วมคือ เจ บี ซี คือคณะกรรมการเขตแดนร่วมตรงนั้นน้ำหนัก
ฮะฮะ
เอ็ม โอ ยู จะสูงนะครับแต่น้ำหนักที่มาใช้แต่มันเป็นกรอบนะความร่วมมือที่เป็นทำให้เกิดกลไกทั้งสามกลไกคือ เจ บี ซี จี บี ซี คณะกรรมการชายแดนร่วมแล้วก็ อาร์ บี ซี ส่วนภูมิภาคร่วมเนี่ย
ฮะ
เอ็ม โอ ยู ยังเป็นตัวกรอบ เป็นเครื่องมือ
อืม
ที่ระบุว่าเอ้ยเวลามีปัญหากัน ในแต่ละระดับความเข้ม นะครับก็เพราะจากไอ้เครื่องมือนี่ไงบังคับวิธีให้มาคุยกันสันติวิธีเพื่อแสวงหาทางออกที่เป็นสันติวิธีใช่ครับ
เออ อ่ะอย่างวันเนี้ยที่เขาคุยกันอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุยตามตามนี้เขาจะไม่แทงขึ้นไปที่ เอ็ม โอยู
จะไม่คุยไปเรื่องเขตแดน จะคุยในเรื่องความร่วมมือในส่วนภูมิภาคกัน
อ๋อ อ่า
จี บี ซี ก็แบบภาพใหญ่หน่อยแต่จะไม่พูดเรื่องเขตแดนเรื่องเขตแดนต้องไปที่
อ่า
เจ บี ซี ที่รัฐมนตรีต่างประเทศเป็นประธานใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เต็มที่เลยก็จะได้แค่ว่าเฮ้ย
ใช่ครับ เรื่องความร่วมมือนี่แหละเรื่องการหยุดยิง
มึงหยุดยั่วยุนะ
เอ่อหยุดยั่วยุนะให้เข้มงวดตามที่
อ่า
จี บี ซี คุยกันไว้สิบสามข้อนั่นน่ะ
อ่า ฮะ
ต้องเคร่งครัดนะ
ครับ
แล้วก็มาเพิ่ม สองสาม ข้อแล้วแต่เพราะว่าหน้างานในพื้นที่มันแตกต่างกันจริงไหมเช่นของกองกำลังป้องกันจันทบุรีตราดฐานเรือนาวิกโยธินเนี่ยเขาไม่มีสามข้อเพิ่มเติมมานะ
อืม ฮะ
เขายึดแนวไอ้สิบสามข้อนั้นอาจยืนตามนั้นโอเคแต่พอมาทัพภาคหนึ่งเพิ่มมาสามข้อทัพภาคสองเนี่ยอย่างน้อยสองข้อที่เรามีเสนอไว้แน่เรื่องเก็บกู้
อืม
กับเรื่องไอ้สแกมเมอร์อาชญากรรมข้ามชาติอันเนี้ยแต่ตรงเนี้ยต้องรอผลก่อนว่ามันจะตกผลึกได้ไหมใช่ครับ
อืม ทีนี้พอออกจากห้องประชุมมาแน่นอนอ่ะยิ่งยิ่งยิ่งไม่คุยไปถึงข้างบนด้วยนะคุยกันแค่นี้นะ
ครับ ครับอืม ครับ
ข่าวออกมาว่าเอ๊ะท่าทางดูจะอ่อนลงสำหรับฝ่ายเขมร
ครับ ครับ ครับ
แต่เมื่อเที่ยงผมสัมภาษณ์ผู้พันเบิร์ตผมก็ได้ข้อมูลใหม่ว่า
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่บริเวณนี้ต่อให้ล้อมรั้วต่อให้เขมรอ่อนลงยอมนู่นยอมนี่แต่มันจะมีบ้านคนไทยหรือที่ดินของคนไทยอยู่
ครับ ครับ ใช่ครับอ่า ครับ ครับ
สาม สี่ ห้า หกแปลงเสแมวก็พอรู้
ครับ ใช่ถูกต้องที่ยังบอกเนี่ยเหลือสี่ห้าหกหลังอ่ะที่เป็นข่าวอยู่อ่ะ
เป็นช่องหมาลอด
อ่าเป็นเป็นเป็นข่าวว่ามีอยู่เนี่ยปาก็บอกเฮ้ยอันนี้มันของพี่ไทยเรานี่หว่า ที่ไปยันอยู่พอดี
คือเขาบอก เสเบิร์ตบอกงี้นี่คุณผู้ชมดูนะ
ครับ
สมมุติว่าแนวรั้วลวดหนามมาชนกับบ้านคนไทยตรงนี้โทรศัพท์เนี่ยเป็นกำแพงกำแพงบ้าน
อ่า ใช่ครับถูกต้อง อ่านั่นแหละครับ ใช่ครับอ่านั่นแหละครับ
เขาบอกว่ากำแพงเนี้ย
ครับ
สูงผิดปกติเลยแต่
ใช่ครับ
สามสี่ วันก็มีรถวิ่งเข้าไปรถวิ่งเข้าไป
ครับ นั่นแหละครับ
แล้ว สามสี่ วันก็รถวิ่งออกมา
นั่นแหละครับ
เอานี่มันช่องหมาลอดได้หรือเปล่า
ก็ก็ช่องทำมาหากินไง
สินค้าคนเคินลอดได้ไหม
ที่พี่บอกว่าพื้นที่เนี่ยมันช่องทำมาหากินไงที่คุณวีระท่านพูดอะตั้งแต่ในอดีตเลยไอ้พื้นที่อันเนี้ยมันพื้นที่แบบว่ามีทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายค้าของเถื่อนนะที่วีระพูดอะถูกใช่ครับ
เอาแล้วอย่างนี้คุยกัน อาร์ บี ซี ที่เมื่อกี้ที่ผมถามเนี่ยมันจะได้ผลอะไรก็ถ้ามันยังมีช่องแบบเนี้ย
ครับ คือยังไงเนี่ยมันจะได้ผลเพราะอะไรป่ะเพราะยังไงพวกนี้เป็นคนไทย การบังคับใช้กฎหมายเฮ้ยเจ้าหน้าที่ไทยมันทำได้ แต่ต้องเข้มข้นต้องเข้มงวด
กลัวว่าเวลา
แต่ตอนนี้ที่มันมีปัญหามันถูกคอรหาไง ที่พี่บอกว่ามันเป็นเหรียญสองหน้าไง
เออ
จากมนุษยธรรมหนึ่งหน้าของเหรียญ
เออ
นะครับพอปล่อยมายาวนานอีกหน้าของเหรียญกลายว่าเฮ้ยมันมีผลประโยชน์ แอบแฝงอยู่เปล่า เป็นเหรียญสองหน้าหน้าหนึ่งเรื่องมนุษยธรรมในอดีต แต่พอเนิ่นนานมาเฮ้ยทำไมมันไม่ออกไปสักทีวะไอ้พวกชุมชนเนี่ยแล้วมันมันเคลียร์กันไม่เรียบร้อยสักทีวะ ไอ้เหรียญหน้าที่สองเลยกลายว่าเฮ้ยหรือมันมีผลประโยชน์ร่วมกันนะปืนทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยและเจ้าหน้าที่ฝ่ายของกัมพูชานี่ล่ะ คือ เหรียญหน้าที่สองที่กำลังเป็นปัญหาตอนนี้อยู่แต่ตอนเนี้ยคนบอกจะหน้าไหนไม่เป็นไรจัดการให้มันออกไปก่อน
แต่น้องๆเสแมวอะนะเนาะพวกบรรดาน้องๆรุ่น
ครับอืม ครับ
อยู่หน้าหน้าแนวอะนะที่เวลาลบอะโอ้โหเขาแบบ
หน้าแนวครับอืมใช่ครับ ครับ
ทุ่มเทนะ
ครับ
แต่กลัวว่า ไอ้กำแพงสังกะสีพวกเนี้ย
ครับ
พอเวลาเดินไปอาจจะไปตรวจเขาตายอย่างนี้เปล่าหลับตาข้างหนึ่งเปล่ามองไม่เห็นอะไรอย่างนี้เปล่า
ครับ อ่ะก็เนี่ยไงแม้กระทั่งที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเวลาแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบเนี่ย มันก็ยังมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างไงว่าเวลาการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบเพราะหน่วยความมั่นคงมันมีทั้งตำรวจใช่ไหมตชดทั้งทหารใช่ไหมทั้งอื่นๆใช่ไหม
ฮะ
ทางพวกฝ่ายตำรวจตชดบอกว่าเอ๊ะพื้นที่ที่ผมได้รับผิดชอบทีไรเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่แบบว่า
แห้งแล้ง
แห้งแล้งเหลือเกินเออแต่พื้นที่ที่สีเขียวสีดำกำกับการแสดงต้นไม้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยมีน้ำ ต้นไม้เยอะ ต้นไม้เยอะ
เออมันก็ยังมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างเฉกเช่นนั้นอยู่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสนี้แหละพูดตรงๆนะมันมีเรื่องทั้งใหญ่
ครับ ครับ
ระดับประเทศ
ครับ
ลงมาจนถึงเรื่องระดับเขตแดน
ถูกต้องครับ
ลงไปจนถึงเรื่องระดับบ้าน
ใช่ครับ
เคลียร์ซะให้เสร็จเรียบร้อยเลย
ใช่ จังหวะเนี้ยจริงๆจะได้
อ่า
ยิ่งถ้าเขมรมายั่วยุนะแล้วเกิดไปพลาดพลั้งเองนะให้เกิดการปะทะสู้รบนะอย่างนี้เรียบร้อยไทยเลย
หย่อนไข่ซะหย่อนไข่สักหลายลูกหน่อยอ่า
เรียบร้อยอย่างเร็วเลย อย่างเร็วเลยรับรองไอ้พวกที่อยู่นั้นมันจะไปหมดไง
อ่า
พอเพ่นหมดปั๊บก็กวาดเลย
อ่านะครับ
กวาดปั๊บก็ขึงแนวเลยใช่ครับ
อ่าแต่ ระดับของประเทศ
ครับ
ในส่วน เอ็ม โอ ยูสัปดาห์ที่แล้วสภาก็ชิงปิด
ครับ
จะเรียกเพราะๆก็ชิงปิดจะเรียกไม่เพราะก็ล่ม
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู เดี๋ยวผมจะกลับมาคุยเรื่องนี้กับเสแมวนะครับตอนนี้ไปอยู่ดีกินดีโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ